สวัสดีครับวันนี้นำเหรียญยอดฉัตรหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ สวยๆนะครับเอามาให้พี่ๆถ่ายวิดีโอให้พี่ๆได้ดูนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็น ด้านบนเป็นพระแก้วมรกตนะครับหลวงปู่หงษ์ท่านบอกว่าดำริว่าให้ เอาพระแก้วใส่ไว้ด้านบนนะครับแล้วก็ กลมๆรอบๆข้างเป็นจุดๆนะคือว่าเป็นดาวเป็นจักรวาลนะครับ ในการ เหมือนจักรวาลที่ว่าปกป้องลูกศิษย์นะครับ ความคม ผมซูมให้ดูนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ความคมชัดนะครับจะมีความคมชัดนะครับมีจุด จุดจุดตายในการดูนะครับผมก็ไม่ได้ลงรายละเอียด มากสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมเพิ่ง ผมก็ เอามาถ่ายคลิปให้พี่ๆได้ดูครับวันนี้ว่างครับ ฝากพี่ๆติดตามด้วยนะครับ เหรียญยอดฉัตรรุ่นนี้นะครับสร้างปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับหลวงปู่หงษ์มีอายุ แปดสิบ ปีนะครับ ท่านถึงจึงดำริให้สร้างนะครับผม ผมขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ครับ